เสิร์ฟระเบิดเปิดแจก
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ การซ้อมของวันแรกนะครับ ก็จะให้ ฝึกการเดาะซ้ายเดาะขวานะครับ ฝึกการวางเท้านะครับ เป็นพื้นฐานขั้นต้นเลยนะครับ ฝึกโยนแล้วก็แปรนะครับ ฝึกแปรซ้ายแล้วก็แปรขวานะครับ อันนี้น้องๆก็มีความตั้งใจดีนะครับ บางคนก็เป็นแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ ก็ต้องรอนะครับ ต้อง ต้องไปด้วยกันนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ให้เริ่มซ้ายขวานะครับ หลังจากที่ฝึกวางวางเท้านะครับ วางแปรนะครับ ตอนนี้ก็ให้มาเริ่มซ้ายขวานะครับ ก็มีบางคนที่ ได้แล้วจังหวะดีแล้วนะครับ บางคนก็ฝึกใหม่ ก็ถือว่าได้ครึ่งต่อครึ่งก็ยังดีนะครับ